สวัสดีค่ะ
ศิวฟังคงคิวครับ
อธิการพักดีจิตแพงค่ะ
พันธิราทองมากต้นข้าวค่ะ พวกเรา 3 คนเป็นนักเรียนของโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนสตรีพัทลุง และวันนี้พวกเรา 3 คนจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม หรือโครงการ SMTE ของโรงเรียนสตรีพัทลุง เอ๊ะ คิวช่วยอธิบายให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพวกเราเรียนกันอยู่ที่ไหน
ครับสำหรับข้างหลังครับคืออาคาร 5 อาคารที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมโรงเรียนสตรีพัทลุงครับ
นอกจากนี้นะคะ พวกเรายังมีห้องปฏิบัติการทางด้านวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และยังมีอุปกรณ์ไอทีที่ครบครัน เพื่อใช้สำหรับรองรับของนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE อีกด้วยค่ะ
โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยเหตุนี้โครงสร้างหลักสูตรและการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้นักเรียนกลุ่มนี้ จึงมีความเข้มข้นมากกว่าหลักสูตรอื่นๆ
นอกจากการเรียนในหลักสูตรแล้ว พวกเรายังมีกิจกรรมเสริมเพิ่มจากหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนมีศักยภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมที่ 1 ครับ กิจกรรมการรายละเอียดปรับพื้นฐาน กิจกรรมที่ให้นักเรียนเตรียมพร้อมสำหรับการเข้ารับการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ ครับ ต่อไปครับกิจกรรมการรับน้องใหม่สายใย SMTE ครับ กิจกรรมที่ให้นักเรียนรุ่นน้องและกับรุ่นพี่สร้างความสัมพันธ์กันในโครงการเรียนพิเศษ SMTE ครับ
ในส่วนของค่ายศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่เป็นค่ายที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษได้รับความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ในปัจจุบัน ค่ายสนุกกับอิเล็กทรอนิกส์เป็นค่ายที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ายทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และการใช้ห้องปฏิบัติการร่วมกับมหาวิทยาลัย เป็นค่ายที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้แก่นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม
ค่ายคณิตศาสตร์เป็นค่ายที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะทางด้านคณิตศาสตร์การคำนวณ รวมไปถึงเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการทำโครงงานอีกด้วยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมสุดท้ายครับ กิจกรรมอำลาอาลัยจากใจน้องสู่พี่เป็นกิจกรรมที่รุ่นน้องแสดงความรักต่อพี่ในช่วงปีการศึกษาสุดท้าย
หวังว่าทุกคนจะรู้จักโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วนะคะ
พวกเราขอฝากโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ไว้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ